มาดูตอเพมน่าไทยเสียบยอด เพมน่าไต้หวันต้นต่อไปกันนะครับ ที่กำลัง สร้าง นี่นะครับ ส่วนที่เป็นซากก็ เหมือนกันเพิ่งทายารอบ2ไปแต่เริ่มจะขาวแล้ว รออีก แป๊บหนึ่งนี่เดี๋ยวก็จะมา เข้าลวดกิ่งพวกนี้นะครับ นี่นะครับต้น2อย่างนี้รอสร้างรายละเอียดอีกสัก นิดหนึ่งนะครับแล้วค่อย ย่อไปอยู่ในกระถางจริงแล้วนะครับต้นนี้อีกไม่นานเดี๋ยวจะ เอาไปสร้างต่อในกระถางจริงนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับที่เพมน่าไต้หวันไม่มีนะครับ พวกซากแบบนี้ครับ เพมน่าไต้หวันส่วนใหญ่สร้างจาก กิ่งชำนะครับ ก็เลยจะต้องมาทำ โครงสร้างขึ้นมาเองแบบนี้นะครับ แต่ว่าสู้ ไม้ที่เป็นโครงสร้างธรรมชาติไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาดู ต้นที่3ต่อนะครับ